สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB ยกระดับความมั่นใจด้านมาตรฐานรองรับการกลับมาของนักธุรกิจกลุ่ม MICE หนึ่งในกลยุทธ์สำคัญที่สอดคล้องกับการยกระดับด้านการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรม MICE เพื่อสร้างความได้เปรียบและการแข่งขันให้แก่ประเทศไทยในอนาคตอย่างยั่งยืนโดย TCEB ได้จัดงาน MICE Standards Day สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อมอบตราสัญลักษณ์มาตรฐานให้แก่ผู้ประกอบการ MICE เป็นประจำทุกปีซึ่งในปีนี้นับเป็นครั้งที่ แปด ของการมุ่งยกระดับมาตรฐานไม่เพียงแต่สถานที่การจัดงานแต่ยังเน้นการวางยุทธศาสตร์การขับเคลื่อน MICE ด้านมาตรฐานบุคลากรและมาตรฐานองค์กรให้มีคุณภาพในระดับสากลเพื่อตอบโจทย์การกลับมาของธุรกิจ MICE อย่างยั่งยืนครับ
วันนี้ก็เป็นวัน MICE Standard Day ปกติแล้ว TCEB ก็จะจัดทุกปี เพื่อที่จะมอบรางวัลให้แก่สถานที่จัดงานนะคะที่ได้รับมาตรฐานการจัดงานนะคะรวมทั้งมาตรฐานการจัดงานอย่างยั่งยืน และรวมทั้งมาตรฐานอาเซียน มาตรฐานสากลเช่น ไอ เอส โอ ซึ่งการที่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดงาน ไม่ว่าจะสถานที่หรือผู้บริหารจัดการได้รับมาตรฐานเนี่ยก็จะช่วยให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันในเวทีโลกได้อย่างยั่งยืนนะคะในการที่จะเป็นสถานที่จัดงาน MICE ต่างๆ และการที่เราสามารถที่จะมีมาตรฐานโดยเฉพาะสำหรับคนทั้งมวลเนี่ยก็จะทำให้ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้รับความสะดวกสบายนะคะแล้วก็มีความมั่นใจเกี่ยวกับสถานที่จัดงานของประเทศไทย
นอกจากการขับเคลื่อนธุรกิจ MICE โดยการยกระดับคุณภาพมาตรฐานในทุกๆด้านเพื่อมุ่งสู่ความเป็นผู้นำธุรกิจ MICE ในระดับสากลอย่างยั่งยืนแล้วสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ TCEB ยังได้ร่วมมือกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลในการยกระดับมาตรฐานสถานที่จัดงานเพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมตามหลักการ MICE for All หรือธุรกิจ MICE เพื่อคนทั้งมวลโดยการจัดทำคู่มือแนวปฏิบัติการจัดประชุมและนิทรรศการที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลหรือ Friendly Design Guidebook เพื่อส่งเสริมการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นมาตรฐานสากลทุกคนใช้ได้ทุกวัยใช้ดีสะดวกทันสมัยปลอดภัยด้วยหลักคิดที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลสอดคล้องกับเป้าหมายสากลว่าด้วยเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่มุ่งลดปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมและในทุกๆด้านของการพัฒนาเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกต่อไปครับ
จริงๆ เราทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้ที่เกิดขึ้นได้ต้องขอบคุณมากที่เริ่มครั้งแรกที่เราจะทำในเรื่องของ Friendly Design Guidebook นะครับที่ได้ตกลงกับทางมูลนิธิแล้ว แล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแข่งขันตลาดในการนำผู้เดินทางกลุ่ม MICE จากต่างประเทศเข้ามาอย่างเดียว โดยไม่มีการดูแลให้อย่างดีนะครับ ซึ่งตอนนี้โลกได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เรื่องของ เอส ดี จี คือเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นเรื่องที่สำคัญ และการดูแลนะครับคนทั้งมวล ซึ่งในวันนี้จะเป็นวันแรกครับที่เราได้มาเริ่มต้นในงานที่เราแจกมาตรฐานกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีแผนระยะเวลา ห้า ปีใช่ไหมครับพี่วิษณะที่เราจะร่วมกันในการที่จะพัฒนามาตรฐานสู่คนทั้งมวลนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์แห่งการเริ่มต้นนะครับ ในงานพิธีการสำคัญในวันนี้ร่วมมือกันระหว่างสององค์กรที่จะขับเคลื่อนส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจทางด้าน MICE for All แล้วก็นี่ครับ เราก็จะมี Friendly Design Guidebook นะครับ เพื่อจะเป็นคู่มือสำหรับแจกจ่ายให้กับผู้ประกอบการนักธุรกิจในอุตสาหกรรม MICE เนี่ยได้นำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในการปรับปรุงพัฒนาสถานที่จากที่มีแต่บันไดก็ไปใส่ทางลาด ทางลาดที่เป็นมาตรฐานสากล คือไม่ชันไม่แคบ มีราวจับราวกันตกไม่อันตราย แล้วก็โดยเฉพาะห้องสุขาที่ประตูกว้างประมาณหนึ่งเมตร มีราวจับก็จะมีบอกระบุไว้ในคู่มือเล่มนี้ ซึ่งก็จะทำการแจกจ่ายฟรีนะครับ ทั่วโลกทางออนไลน์ ก็ในประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ แล้วก็ติดตามกันนะครับ นี่แหละครับ MICE for All ธุรกิจ MICE เพื่อคนทั้งมวล อีกหนึ่งประเด็นสำคัญในการยกระดับการขับเคลื่อนมาตรฐาน การจัดงาน MICE สู่คนทั้งมวล เพื่อต่อยอดและขยายโอกาส ตลาดธุรกิจ MICE ของประเทศไทยในเวทีโลก ให้ก้าวไปสู่การเป็นชาติผู้นำ MICE ของโลกอย่างยั่งยืนโดยแท้จริงครับ ที
TCEB
ขับเคลื่อน MICE for All เพื่อคนทั้งมวล
ขับเคลื่อน MICE
เย้